สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 12 ราศีเกิดค่ะ ประจำวันที่ 1 สิงหาคม ถึง 15 สิงหาคม ปี 2568 ค่ะ ติดตามรับฟังกันได้นะคะ ว่าดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 12 ราศีเกิดในเรื่องของการงาน การเงินความรัก และสิ่งที่ควรระมัดระวังทิศทางจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับราศีต่อไปได้แก่ท่านที่เกิดราศีเมถุนค่ะเกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม ก็ให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านอธิษฐานค่ะอาจารย์สับไพ่9ครั้งนะคะเลือกไพ่12 ใบค่ะ ถ้าพร้อมเราเริ่มนะคะ 3 4 5 ค่ะ 6 7 8 9 จากนั้นก็เลือกไพ่ค่ะ คำทำนายนี้ค่ะเป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงค่ะว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีเมถุนท่านใด ท่านได้รับฟังอยู่แล้วก็ต้องการอัปเดตดวงตัวเอง จากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของตนเองเป็นการพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์นะ สอบถามมาได้ค่ะเรื่องการดวงส่วนตัวในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้และท่านที่สนใจเรียนรู้เรื่องการอ่านไพ่ยิปซี อาจารย์มีเทคนิคนะให้คุณทำความเข้าใจได้ง่าย และเป็นการใช้คำทำนายที่เป็นบวกให้แนวทางและให้วิธีการผ่านไพ่ เป็นการหารายได้เสริมเพิ่มเติมในโลกโซเชียลสมัยนี้นะ ใครสนใจเรียนรู้ร่วมกันสอบถามมาค่ะ มาค่ะ และเรามาดูกันหน้าไพ่ชาวราศีเมถุนในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนสิงหาคมเป็นอย่างไร ต้องบอกก่อนว่าเมถุนนะธาตุลมค่ะ ลมนี่แปรปรวนอยู่แล้วค่ะ ขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้ในเรื่องของอารมณ์หรือความรู้สึก บางครั้งก็เหมือนตัดสินใจอย่างสักพักก็เปลี่ยนแปลงอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยลมคือไม่แน่ไม่นอน แต่เป็นคนที่เรียนรู้ไวปรับตัวเก่งและเข้ากับทุกคนได้ง่ายมาก ส่วนไพ่ประจำราศีเมถุนคือไพ่ The Love The Love เนี่ยหมายถึงว่าเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องภาพลักษณ์นะ เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวนะคะ นี่ความเป็นเมถุนเลยนะ เป๊ะนะคะเป็นคนแบบนั้นเลย แต่บางครั้งเวลาจะตัดสินใจเรื่องของความสัมพันธ์กลับลังเลนะ นี่คือความเป็นเมถุนนะ เป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทีเดียวค่ะ และนี่คือหน้าไพ่คุณในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมมาเริ่มต้นจากแต่ละตำแหน่งนะคะ ตัวตนคุณหน้าไพ่ใบแรกค่ะ โอ้ไพ่ดีเลย1เหรียญมา ถ้าไป1เหรียญมามองว่ามีข่าวดีเนาะชาวราศีเมถุน จะมีข่าวดีอะไรบางอย่างที่คุณคาดไม่ถึง เป็นข่าวดีที่คุณรอคอยอยู่เป็นสิ่งที่ปรารถนาเป็นสิ่งที่รอคอย หรือในการเริ่มต้นเรื่องดีๆอะไรบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องรายรับรายได้หรือการลงทุน หรือเป็นสิ่งที่คุณรอคอยเป็นการกระทำก็ได้เรียกได้ว่าใครรออะไรอยู่ในเรื่องการงานใครรออะไรอยู่ในเรื่องของการเงินหรือโอกาสบางอย่าง1เหรียญคือปลายทางมีความสำเร็จจากสิ่งที่รอคอยข่าวดีกำลังเกิดขึ้นดวงเปิดทางค่ะตำแหน่งเรื่องการงานหรือการกระทำเป็นไพ่6เหรียญด้านบน9ไม้เท้ามี10ไม้เท้าตำแหน่งความสำเร็จเป็น8ไม้เท้ามองว่าชาวราศีเมถุนค่ะเรื่องงานมีความสำเร็จแบบเหนือความคาดหมายและมาแบบฉับพลัน แต่อาจารย์มองว่าการมาแบบฉับพลันน่าจะเกิดขึ้นประมาณช่วงกลางเดือนนะคะ ต้นเดือนนี้อาจจะแบบลังเลนิดนึงหนักหน่อย มีเรื่องที่คุณต้องแบกรับต้องจัดการต้องแก้ไขเหนื่อยๆนิดนึงแล้วก็มีเรื่องการตัดสินใจที่บางครั้งบอกแล้วว่าเมถุนนั้นลังเล ลังเลกับการตัดสินใจเลือกไม่ถูกตัดสินใจไม่ได้จะไปต่อดีกับธุรกิจที่ทำหรือการงานที่เราทำอยู่ดีไหมมันเกิดความลังเลเพราะฉะนั้นจับลำดับของสิ่งที่เราต้องคิดต้องไตร่ตรองต้องวางแผนหน่อยละกันค่ะซึ่งแม้อาจจะต้องหนักแต่ต้องคิดแล้วนะคะต้นเดือนเนี่ยถ้าเรากำลังคิดจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องการงานต้นเดือนคุณเริ่มคิดแล้วนะเดี๋ยวยังไงเนี่ยพอใกล้ๆกลางเดือนจะพบทางออกจะมีบางอย่างในเรื่องของการงานหรือการกระทำเข้ามาแบบฉับพลันเป็นโอกาสที่เราคาดไม่ถึงเป็นข่าวดีที่ผู้ใหญ่หยิบยื่นให้ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพิสูจน์ตัวเองสิบไม้เท้าพิสูจน์ตัวเองเยอะด้วยนะเหมือนกับต้อง action เยอะหนักหน่อยช่วงต้นแต่ปลายทางหอมหวานแล้วกันนะเรียกได้ว่าเตรียมความพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงหรือความรับผิดชอบในบทบาทใหม่ๆถ้าใครรองานอยู่จะได้ใครกำลังต้องการการเปลี่ยนแปลงจะมีเข้ามาแต่ทุกอย่างจะเกิดผลลัพธ์ประมาณกลางเดือนและมาแบบฉับพลันเหนือความคาดหมายเตรียมความรู้ตัวเองให้พร้อมแล้วกันค่ะเรียนรู้เยอะๆคือถ้าคุณไม่เตรียมตัวให้พร้อมโอกาสมามันก็ลอยไปนะแต่ถ้าคุณเตรียมตัวเองให้พร้อมไม่ว่าโอกาสจะมาในรูปแบบไหนคุณตอบรับได้หมดเรื่องของการเงินค่ะจะมีอะไรบางอย่างที่เรากังวลใจอยู่นะคะรายรับรายได้มีความกังวลใจอยู่บ้าง ระแวงก็ได้อาจจะหมายถึงเงินที่เราคิดว่ามันจะได้แล้วมันคลาดเคลื่อนนิดนึงอ่ะอาจารย์ถึงบอกว่าเรื่องการเงินบางอย่างเนี่ยมันมีความคลาดเคลื่อนมันเลื่อนออกไปมันอาจจะไม่ได้มาตามกำหนดการเพราะฉะนั้นต้องวางแผนช่วงต้นเดือนดีๆค่ะในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆแต่เงินจะมีเข้ามาอาจจะเป็นเงินปันผลนะอาจารย์มองว่าเป็นเงินแบบบางทีเหมือนกับเป็นเงินค่าคอมมิชชั่นเงินพิเศษเงินสนับสนุนเงินค่านายหน้าเงินที่เราจะควรจะได้มาแล้วเราก็ได้อะแล้วก็จะได้มาในช่วงกลางเดือนนะคะต้นเดือนนี้ยังนะคงต้องวางแผนเรื่องการเงินหน่อยนะต้นเดือนแต่ข่าวดีเรื่องเงินที่เรารออยู่จะเกิดผลลัพธ์ประมาณไม่เกินกลางเดือนสิงหาคมค่ะนะเรื่องของการเงินนะมีเงินเข้ามากลางเดือนจะเหนื่อยๆหน่อยในเรื่องการติดตามฉันต้องรอบคอบวางแผนนิดนึงค่ะกลับไปตรวจสอบก่อนละกันช่วงต้นเดือนว่าอะไรที่เราควรติดตามเอกสารสัญญาเรื่องของการเซ็นรับการตกเบิกอะไรก็ตามมันรอบคอบแล้วหรือยังถ้ารอบคอบถ้าชัดเจนแล้วโอเคค่ะเดี๋ยวเงินมากลางเดือนทุกอย่างมันจะเป็นไปตามจังหวะของมันเงินจะมีเข้ามาแต่ก็ต้องวางแผนหน่อยละกันนะคะเรียกได้ว่าต้นเดือนยังอยู่ในช่วงการเช็คตรวจสอบรอบคอบทบทวนดีกว่านะทบทวนเพราะบางทีคุณแบบคิดเยอะแล้วขาดการลงมือทำก็ไปทบทวนหน่อยละกันผลลัพธ์จะมากลางเดือนค่ะข่าวดีจะเกิดขึ้นกลางเดือนละกันค่ะชาวราศีเมถุนนะเรื่องงานกับเรื่องเงินความรักคนมีคู่หนึ่งไม้เท้ามาจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือชีวิตคู่อาจจะเป็นข่าวดีมีการทำธุรกิจใหม่ๆมีการลงทุนใหม่ๆมีโอกาสที่ดีที่ได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างกับคู่รักหรือคนในครอบครัวอาจจะเป็นการเปิดบริษัททำธุรกิจร่วมกันหรือเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะคือตามง้อกันมานานแล้วไม่เกิดผลลัพธ์แต่ครั้งนี้ค่ะจะมีผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้น มีการวนกลับมีการ return มีการเริ่มต้นเรื่องการพูดคุยนะคะเรียกได้ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของชีวิตคู่ คนโสดล่ะคะมีใครบางคนน่ะเหมือนกำลังเดินทางมาหาแต่ดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณมันดูห่างๆเนาะมันไม่ค่อยได้พูดคุยกันนะหรือคนที่คุณกำลังคุยอยู่เริ่มห่างๆไปเป็นช่วงเวลาของการทบทวนอารมณ์ความรู้สึกหรือคุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงการเดินทางไปพบคนรักไปพบคนรู้จักไปพบคนคุยเรียกว่าความรักคนโสดยังไม่ค่อยลงตัวนะดูเหงาๆนิดนึงก็เอาเป็นว่าทบทวนตัวเองก่อนละกันค่ะเดี๋ยวไม่ต้องรีบตัดสินใจนะไปโฟกัสเรื่องการงานและการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กำลังจะมีเข้ามานะคะสิ่งที่ควรระมัดระวังสุขภาพร่างกายค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าชาวราศีเมถุนมีเรื่องคิดเยอะนะคิดเยอะแล้วก็ลังเลการตัดสินใจเอาเป็นว่าต้นเดือนเนี่ยเมถุนคะไปเช็คไปตรวจสอบไปดูทุกอย่างให้รอบคอบรัดกุมในทุกๆเรื่องนะคะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งกับทุกอย่างทุกโอกาสที่มีเข้ามานะคะเพื่อที่ว่ากลางเดือนเงินจะได้เข้ามางานจะได้มาฉับพลันทุกอย่างจะได้เริ่มลงตัวและข่าวดีก็จะได้เกิดขึ้นตามจังหวะเพราะฉะนั้นต้นเดือนต้องเช็คก่อนนะคะสุขภาพนะคะมีเรื่องคิดมากลังเลแบกรับเยอะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะก็แบกรับไม่เป็นไรค่ะก็ดูแลพักผ่อนตัวเองตามจังหวะของเรานะก็อาจารย์เป็นกำลังใจให้ค่ะและนี่คือดวงชะตาของชาวราศีเมถุนในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ